อุ้ยร้อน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 
ตั้งการมองมาข้างหน้าตั้งการมองมา
ถุงมือเรามันขาดง่ายอย่างวะมีปะ
กรรมการครับกรรมการ
มา
พูดให้จบด้วยนะ อย่าพูดอย่างเดียว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Mr. Fight X กีฬามาร์เก็ต ขอบคุณสถานที่ตลาดกีฬามาร์เก็ตนะครับผม ด้านซ้ายมือชื่ออะไรครับ อยู่เมื่อกี้ นี่นะ ดูอามาไหนครับ พระราม3โอเคขวามือชื่ออะไรครับ วิวมาไหนครับ เด็กทีนไหนไหนกองเชียร์อยู่ไหนเนี่ย
เอาเสียงดังๆหน่อยกองเชียร์
ทีมไทยก็ไม่สนใช่ไหมตอนนี้ เอาหมดโอเคมามวยไทยนะ นวม ไม่ใช่ต่อครับ เวลา ชก
โอ้ยเป็นคู่เป็นคู่
เล็กกว่าไม่กลัวนะครับเล็กกว่าเปิดก่อน
โอ้ยเป็นคู่เป็นคู่
อย่าดูถูกตัวเล็กนะครับ มาถึงออกอาวุธกันไม่ยั้ง โอ้ยหักเหลี่ยมสวยครับลูกนี้ โอ้ยขอเชียร์มันๆหน่อยมีลูกสวยๆอย่างนี้ เอายังไงยังไง ตัวเล็กยังไง ตัวเล็กไม่กลัวเดินใส่อย่างเดียว โอ้ย กาดแน่นกาดแน่น โอ้ยลูกนี้เขาใช้เร็ว เป็นไงพี่ผาน เบรกเบรก หมอครับหมอ
อันนี้ไม่นับครับอุบัติเหตุ ไหวไหม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อุบัติเหตุนิดนึงนะครับ ปรบมือกำลังใจนักสู้เราหน่อย เอาเข้ามือหน่อยนะครับ
เอา ครับเถอะอันตรายไหม โอเคโอเคโอเคผม
เสียงตบมือครับต้องขอยุติก่อนนะครับไม่ให้เกิดอันตรายนะครับ
กรณีนี้อุบัติเหตุนะผม
เดี๋ยวไปหาหมอกันนะพี่
สบายใจได้ครับ
เดี๋ยวครับรับของก่อนรับของก่อน ขอเสียงตบมือให้กำลังใจนักสู้หน่อยครับ ถึงไหล่จะหลุดแล้วแต่ก็ได้สมศักดิ์ศรีนะครับ ต่อไปสากล
พี่หาหมอหาหมอหาหมอก่อน